พี่กวงเปิดเพลงด่วนเลย เฮ้ย เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับเป็นทางด้าน คำสั่งเมียครับเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเล่นครับ ก็ผมว่าเกมค่อนข้างน่าจะรัดกุมครับเพราะว่าแพ้ไม่ได้ครับ แต่บอลกันมาครับทางขวาครับเอกพงษ์ยัดลูกนี้แม่ ผ่านหน้าประตูไปเฉยเลยครับแม่ มาทักทายก่อนเลยครับทางด้านคำสั่งเมียครับ ออกมาสั้นๆมาครับ เทวีทาเสียบอลไปครับบอลอยู่ที่นาพาสครับ ให้มาติดครับ แม่ลูกนี้จะให้วิชัยครับ แรงไปหน่อยครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านคำสั่งเมีย พี่เอกครับ ล็อกมาทางขวาครับแล้วให้มายังได้อยู่ครับแต่พี่ต้นนะ เปลี่ยนทางซ้ายครับ มองแล้วยังไงครับ ค่อยๆเจาะมาแล้วยิงลูกนี้ยังไงครับแม่ ยังเป็นลูกทุ่มอยู่ครับ มากันใหม่เลยครับ ให้มาแล้ว แม่ไปเข้าด้านหลังครับ แล้วก็เป็นฟรีคิกของทางด้านคำสั่งเมียครับ ฟังสัญญาณนกหวีดนะครับเล่นเร็วไม่ได้ครับ เอาละครับ นาบาสเล่นสั้นแล้วยัดลูกนี้ครับติดบล็อกครับ แต่ยังมาแก้ไว้ได้ครับ ตั้งกันใหม่เลยบอลครับ บาส เปลี่ยนมาทางซ้ายครับ มองแล้วให้ครับหลุดแล้วยิงโอ้โหแม่ยังจิ้มไว้ทันครับยังไงครับ โอ้ ยิง ลูกนี้ครับแม่ติดบล็อกครับเป็นลูกเตะมุมครับของทางคำสั่งเมียครับ โอ้โหต้นเกมครับคำสั่งเมียครับโหบุกอย่างหนักเลยครับ สวยเลยครับชัยครับมาแล้วครับ ดีดเข้ากลางมองแล้ว ยังยิงไม่ได้ครับ แม่ตั้งคำสั่งเมียครับลงมากันเร็วเลยครับ ตัดมาก็ติดครับ แหวกมาหลุดแล้วครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โห แค่ติดเซฟครับ เกียร์ไม่ขาดระวังกันด้วยครับ เปิดมาลูกนี้ก็แรงเกินไปครับลึกออกหลังไปเลยครับ โอ้โหบุกยังหนักเลยครับคำสั่งเมียครับ บนเส้นครับบนเส้นครับ เอาละครับ ตั้งแต่จากประตูครับ โดนยาวๆมาก็ล้นครับลึกถึงผู้รักษาประตูเลยครับ เอาบอลเร็วมาเลยครับทางขวาครับ ฉีกมา ลูกนี้โอ้โห เกือบไปครับ เอาละชัยครับฉีกมาทางขวาทียังได้ครับ1 2ลองหักเข้ามาลูกนี้ก็เบาเกินไปครับ แม่เกมค่อนข้างไวครับ ยังได้อยู่ครับคำสั่งเมียบอลครับ บอลมองแล้ว ตัดข้ามมาลึกเกินไปฮะ ให้มาไม่ดีแล้วครับนาบาสตัดได้แม่ จังหวะนี้ก็เป็นลูกทุ่มครับ บาสครับ ให้มาที่เอกครับ บาสทีครับ ค่อยๆเซตอยู่ครับ แหมวิชัยแหวกมาเองเลยครับ บอลยังไม่ออกด้วยแล้วคืนมาลูกนี้ครับยังเก็บได้แล้ว แม่ยังไม่ยิงนะ แล้วก็ทำบอลออกไปเองเลยครับ เป็นลูกทุ่มนะของทางด้านคำสั่งเมียครับ ออกทางขวา จ่ายมานาบาสครับ บาสให้มาบอลครับ ขวาเหมือนกันแล้วลองยิงลูกนี้ครับ ยังติดนะแม่ของสนามของทางด้าน เทพวีทาค่อนข้างเยอะครับ ได้ไหม ลูกนี้ ไม่หาบอลไม่เจอครับ ให้มาวิชัยโอ้โหจังหวะนี้ย้อนหลังไปหน่อยครับ เกือบได้สวนกลับแล้วครับ ที่นาบาสครับ บาสให้มาสั้นๆครับ จ่ายเข้ากลางมาสวยเลยครับ ตั้งกันใหม่เลยครับ ไทยครับ ยกมาลูกนี้แม่ เกือบไม่ทันแล้วแล้วเสียบอลมาให้ทางด้านคำสั่งเมีย เอกครับ แม่ยังได้อยู่ครับ จ่ายมาก็ไม่ดีครับเสียบอลไประวังครับ เอก หลอก แล้วให้มาทางซ้ายหลอก แม่บอลมันกระดกขึ้นมาเล่นลำบากหน่อยครับ ยังได้ทุ่มอยู่ฮะ ชาร์จอีกทีครับ จ่ายเข้ากลางมาต้นนะ ลูกนี้ย้อนหลังเกินไปครับ เอาละใช่ ให้มาตรงนี้ยังได้ทุ่มอยู่ครับรวมเทพสุขีชา แล้วหักลูกนี้หักข้อมากไปครับแม่บอลผ่านประตูไปเฉยเลยครับ เกือบไปครับ แม่ให้ลูกนี้ครับลื่นล้มไปเองครับ ยังได้อยู่ครับ อาร์ตครับ ตีกลาง 1-2 แล้วลองยิงลูกนี้โอ้ยไม่ตรงขอบครับ ตักขึ้นมา แหมบอลลงสวยครับชัยเฮสาม ชัยเฮสามแหมเกือบไปครับยังดักได้ดีครับ เป็นลูกเตะมุมครับรวมเทพทวินชา ส่งทิ้งออกมาก่อนครับ แล้วได้ด้วยครับ คำสั่งเมีย แหวกมาเองเลยครับแหมให้มาก็ติดครับต้นเนี่ย ลึกถึงผู้รักษาประตูเลยครับ อาบาส จ่ายมาก็ติดครับ อ้าวชัยครับ ล็อกแล้ว โอ้ย แม่ชนเสาเฉยเลยครับ แหวกมาเองแล้วครับแม่สุดยอดเลยครับ เกือบไปครับต้องระวังครับคำสั่งมีนะครับ เผลอไม่ได้ครับ เป็นจังหวะเกือบได้ประตูขึ้นนำครับของรวมเทพทวีธาครับ เร็วมาเลยครับ จริง เอาอีกแล้วครับใจสาม ทีเด็ดเลยครับตัวนี้ อีกลูกนี้มาก็ติดบล็อกครับยังไม่เตะมุมครับ โอ้โหเลยมาหมดเลยครับยังไงครับ ไปทางด้านรวมเทพครับได้ทุ่มนะ แฉลบครับ ทุ่มมาแหมไม่ถึงครับแล้วจะสวนกลับด้วยครับคำสั่งเมีย มาแล้วครับทางขวาแล้วให้มาโอ้โห มาไม่ทันครับพี่บาสครับ เกือบไปครับ นิดเดียวเองครับ ตามใหม่ครับรวมเทพทวีธาครับ กลางโล่งเลยครับ คนเดียวแล้วยัดลูกนี้โอ้โห มันแหลบครับเป็นลูกเตะมุมครับ แล้วต่อกันติดแล้วครับรวมเทพทวีธาครับ ดูลูกเตะมุมจังหวะนี้ครับ เปิดมา หมกปัก ออกบอลเร็วมาเลยครับป๊า อาจจะสวนกลับครับ บอล จับได้ครับ แล้วให้มาลูกนี้ยังไงครับกลาง โอ้โหลูกนี้ครับบอลไปเด้งก่อนครับ เลยให้จ่ายไม่ดีเลยครับออกหลังไปเลยครับเป็นลูกตั้งแต่จากประตูครับ ให้มาลูกนี้ก็สั้นไปครับมาแล้วเอก บอล เอก บอลอีกทียังไม่ยิงเขาให้มาทางซ้ายครับขวาแล้ว ล็อก ไม่ก็ยังหาช่องยิงไม่ได้ครับ แน่นไปหมดเลยแล้ว โอ้โหไม่ยิงครับ ยิงอีกที แม่ติด เจ้าเอกเองครับโอ้โห สกัดได้เฉยเลยครับ มีการขยับตัวผู้เล่นครับ เอก เอากลางมาแล้วยังไงครับ ระวังกันด้วยฮะโอ้โหดักได้สวยเลยครับ แม่แต่จังหวะจ่ายครับเบาเกินไปฮะ เอาละครับเอก ซ้าย มา บาสอีกที เอกอีกทีครับจับลูกนี้โอ้โหตรงตัวผู้รักษาประตูครับ ยังได้เตะมุมอยู่ฮะ บอลยังไม่ออกครับ บอล ตกมาหนึ่งสวยเลยครับขนาดเต้นมา แม่1-2มายังมีตัวดักไปได้ครับ คำสั่งเมียครับ จ่ายมาบอลครับ เกมเริ่มช้าลงครับ เร็วไปเลยครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายครับ ก็เป็นทางด้านทางฝั่งเมียก็เป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่าครับ แต่ทางด้านรวมเทพทวีธาก็มีจังหวะครับสวนกลับอย่างนี้แหละครับ ให้มาแล้ว เรียบร้อยไปเลยครับโอ้ขึ้นนำเฉยเลยครับ แม่จังหวะรวมเทพทวีธาครับ เอาแล้วครับ แค่ลูกเกมครับของทางด้านคำสั่งเมียครับ ดูดีกว่าครับแต่เจอลูกสวนกลับครับ โอ้แล้วจบเลยครับโดนนำไปแล้วครับ เอาครับโรเบิร์ตวิทานำไปก่อนครับ1-0ครับ เวลาในสนามตอนนี้เหลือประมาณ3 นาทีครับไม่รวมทดเจ็บนะ ครึ่งแรกครับ บอกก่อนนะครับแพ้ตกรอบเลยครับ บอล ตัดมาทางซ้ายสวยเลยครับตาปาให้ช่องกลางมาก็ยังติดครับ ยังแย่งมาได้ครับ แล้วก็ยังได้เตะมุมครับคำสั่งเมียครับ
Baby, this is what you Came for. Lightning strikes every time she moves.
แล้วเก็บได้ด้วยครับรวมเทพวีทาครับ อ้าวมาแล้วยังไง อ้าวผู้ตัดสินยืนอยู่พอดีครับยังไงครับ ใบเหลืองไปเลยครับ นี่รับ นอกเขตครับ ฟังสัญญาณนกหวีดนะเล่นเร็วไม่ได้ครับ แต่ต้องยอมครับจังหวะเมื่อกี้ครับหลุดมาแล้วครับ เอาละครับ ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ จอยเฮด3ครับ ลองโอ้โหแม่ลูกดูดครับให้มายังมีโมดักได้ครับเกือบไปครับ แต่งานหนักของคำสั่งเมียแล้วครับโดนกดดันอยู่ด้วยครับ นี่ครับพี่ชัยครับแหมลีลาเทคนิคเหลือร้ายเหลือเกินครับ ไปเองเลยครับ บอล จังหวะนี้ช้าครับ ก็เป็นฟรีคิกของทางด้านคำสั่งเมียครับ นาทีสุดท้ายครับ ทำฟรีคิกจังหวะนี้ครับ เป็นสั้น แม่ นี้ครับไม่ตามสหครับ พุ่งเข้ามาแต่ทิ้งลงมาก่อนครับ แล้วได้ด้วยครับมาอีกแล้วครับรวมเทพ จัดมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ใช่เล่นนะครับบอกเลยครับจังหวะนี้ครับ เวลาในสนามตอนนี้หมดแล้วครับ เอาบอลมาทางขวาครับขนาดเส้นมาสวยเลยฮะ ปาดเข้ามาไม่ดีครับเบาเกินไปครับ เอาบอลเร็วเลยครับอยู่ที่เอกพงศ์ครับ ล็อกมาไม่ผ่านครับแหมยังมีตัวซ้อนครับ แต่ต้องรอเพื่อนครับไม่มีใครเติมเลยครับ แล้วสวนกลับมาด้วยครับสับขาหลอก ให้มายิงโอ้ ลูกนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับ แม่คนเดียวแล้วครับ อาจจะเน้นไปหน่อยครับแม่ไม่ตรงกรอบเลยครับ น่าเสียดายครับ
When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown.
เป็นลูกตั้งแต่จากประตู
And we could be together, baby,
บอล
as long as skies are blue.
โยนยาวๆมาแม่ก็ลึกเกินไปครับถึงผู้รักษาประตู
She likes so soon.
ไปเล่นยากระวังครับ
Met you in the summer.
ไปทิ้งออกมา เก็บได้ด้วยครับรวมเทพ
One, two, three, go!
หักมาไม่ถึงครับแล้วตัดได้ครับไปแค่ครับ หาแล้วผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ครับ น่าเสียเหลี่ยมครับ เอาแล้วครับฟรีคิกครับของทางด้านรวมเทพทวีชาครับ เอาละฟังสัญญาณแล้วหวีเลยครับเล่นเร็วไม่ได้ครับ เล่นเร็วไม่ได้ครับกำแพงถอยได้เลยครับ ให้สั้นๆแล้ว โอ้โห ยังไงครับ ยังได้ครับ ระวังกันด้วยนะครับ เอกขนานไปลูกนี้แรงเกินไปครับแล้วผู้ตัดสินเนี่ย เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับพักดื่มน้ำแก้เกมกันสักครู่ครับ